สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสที่ สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาวิเคราะห์บอลกับผม อำพลคนดูบอล วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกครับ เป็นคู่ระหว่างคาราบัคครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮลซิงกิ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที หรือเวลาประมาณ ห้าทุ่มครับ ตามเวลาบ้านเรา ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผม อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันเลยนะครับผม ทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เรามาดูผลงาน สิบ นัดหลังสุดของคาราบัคครับ ชนะไป สี่ ครับ เสมอ สอง แพ้ไป สี่ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับชีล่า เอฟ เค ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของคาราบัคเนี่ยทำเงินไปได้ สาม ครับ เสียไป เจ็ด เรามาดูผลงานในบ้านของคาราบักกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป ห้า ครับ เสมอ สอง แพ้ไป สาม นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับชิล่า เอฟ เค ไป หนึ่งศูนย์ ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกับรากูไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดในบ้านของคาราบักเนี่ยทำเงินไปได้ สาม ครับ เสียไป เจ็ด เรามาดูผลงานส่วนตัวของเฮลซิงกิกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป ห้า ครับ เสมอ สอง แพ้ไป สาม นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะ ไอ เอฟ เค มาเรียมฮามไป สี่ประตูต่อสองนะครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุดของเฮลซิงกิเนี่ยทำเงินไปได้ สาม ครับ เจ้าไป หนึ่ง แล้วก็เสียไป หก เรามาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ สิบ นัดหลังสุดของเฮลซิงกิเนี่ยชนะไป สอง ครับ เสมอ ห้า แพ้ไป สาม นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับโมไป สองประตูต่อศูนย์ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะชัยนาโจเอ็นไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อัตราการทำเงิน สิบ นัดหลังสุด สิบ นัดหลังสุดของเฮลซิงกิที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยทำเงินได้แค่นัดเดียวครับ เจ้าไปหนึ่งแล้วก็เสียไปถึงแปดเลยนะครับ เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ต่อหนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้ไหลไปเป็นต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ ราคานี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านคาราบักต่อนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดครับ ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งของคาราบักเนี่ยมีอยู่หนึ่งนัดนะครับผม เป็นนัดที่เอาชนะลินคอนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของเฮลซิงกิกันบ้างครับ ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง มีอยู่หนึ่งนัดเหมือนกันนะครับผม เป็นนัดล่าสุดครับที่เอาชนะ ไอ เอฟ เค มาเรฮามไป สี่ประตูต่อสอง เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังสองลูกครึ่ง เรามาดูสิบนัดหลังสุดของคาราบักครับ สูงไปห้า ต่ำไปห้า ส่วนสิบนัดหลังสุดของเฮลซิงกิเนี่ยสูงไปสามครับ เจ้าไปหนึ่งแล้วก็ต่ำไปหก เรามาดูราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งห้านัดหลังสุดของคาราบักเนี่ยทำเงินไปได้สี่ครับเสียไปหนึ่งครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของเฮลซิงกิเนี่ยทำเงินไปได้หนึ่งครับเสียไปสี่นะครับ เรามาดูราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับห้านัดหลังสุดของคาราบักเนี่ยสูงไปสองครับต่ำไปสามส่วนห้านัดหลังสุดของเฮลซิงกิเนี่ยสูงไปสองต่ำไปสามเหมือนกันนะครับ เรามาดูนัดถัดไปของทั้งสองทีมกันบ้างครับคาราบักเนี่ยพักอีกห้าวันครับจะเจอกับตูรานโตวุสนะครับผม ส่วนเฮลซิงกิเนี่ย พักอีกเจ็ดวันครับจะเจอกับคาราบักในบ้านนะครับ คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเฮลซิงกิมีของดีมาฝากนะครับผมรองที่ราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยเฮลซิงกิไม่น่าจะแพ้เกินหนึ่งลูกนะครับ น่าจะยันเสมอได้และมีลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับผม ผลงานของเจ้าบ้านคาราบักห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเกมครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเจ้าบ้านเริ่มฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังเอาชนะใครไม่ได้มาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับผม ส่วนผลงานของทีมเยือนเฮลซิงกิเนี่ยห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะครับผมชนะไปสี่ครับแพ้ไปแค่นัดเดียวครับ นัดนี้ผมมองว่าเฮลซิงกิน่าจะมาเน้น เล่นแบบรัดกุมไว้ก่อนนะครับผมตั้งรับแล้วรอสวนกลับนะครับถ้านัดนี้ไม่เสียประตูเนี่ยนัดถัดไปได้กลับไปเล่นในบ้านเนี่ย ก็อาจจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเฮลซิงกิ ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นๆหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ